มันไม่เกี่ยวเลยว่าคุณจะเป็นใคร แล้วมันก็ไม่เกี่ยวเลยว่าใครจะว่าคุณหรือเปล่า วันนี้มันอยู่ที่ว่าคุณอะ ให้คุณค่าตัวเอง และเชื่อหรือเปล่าว่าเราอะแม่งมีคุณค่ามากพอบนโลกใบนี้เราจะทำให้ทุกคนแม่งถูกใจในสิ่งที่เราทำทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่วันนี้เราถามตัวเราว่าสิ่งที่เราทำ มันผิดศีลธรรม มันชั่วช้าสามานหรือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องดีๆ ที่เราควรจะทำมัน ดังนั้นวันนี้ถ้าเรามัวแต่แคร์ชาวบ้านแม่งไม่ต้องทำหาอะไรพอดี เราตอบตัวเองได้เว้ยว่าสิ่งที่เราทำแม่งกูไม่ได้ทำไม่ดีนี่ กูทำดีอยู่ทำไปเถอะ ไม่ต้องไปสนใจ ถ้ามัวแต่แคร์ชาวบ้านให้คนอื่นเขาต้องเห็นดีเห็นชอบกับเราไม่ต้องทำหาอะไรพอดีไม่ต้องทำอะไรแหละขนาดพระพุทธรูปอยู่ในวัดเฉยๆยังโดนนินทาเลยนับภาษาอะไรกับเรา ดังนั้นไม่ต้องไปสนใจใครค่ะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเว้ยมาสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ยิ้มให้ตัวเอง ชมเชียร์ตัวเอง ลุกขึ้นมาเป็นกำลังใจให้กับตัวเราเองว่าเราแม่งทำได้เว้ย ไฟ